สาธุขอเจริญในธรรมญาติโยมทุกท่านนะครับพบกันอีกครั้งหนึ่งในเนื้อหาสาระธรรมะอุบายธรรมวันนี้เราจะมาคุยธรรมะกันในเรื่องอะไร ประเภทของคนที่เข้าใจว่าภาษาเป็นสมมุติ หรือเรียกอย่างว่าระดับปัญญาก็ได้นะครับ ประเภทของคนที่เข้าใจว่าภาษาเป็นสมมุติเป็นเช่นไรนะครับตอนนี้ขอจัดเป็น3ลำดับก่อนเอาละครับก่อนอื่นคำเตือนง่ายๆเหมือนเดิมครับต้องเตือนกันทุกครั้งนะครับใครที่นั่นไม่ได้ก็กดเร็วๆไปเลยใครที่เบื่อแล้วก็กดเร็วๆไปเลยนะครับคำเตือนข้อที่1ใครคนที่จะเข้าใจเนื้อหาสาระธรรมที่ข้าพเจ้านำเสนอนี้ได้ต้องเข้าใจเรื่องภาษาสมมุติแบบไม่ถอยหลังกลับนะครับคะแนนเต็ม100ต้องได้ล้านคะแนนนะครับท่านถึงจะใช้ความรู้เรื่องสมมุติเนี่ยในการที่จะเจริญปัญญาให้ถึงความเข้าใจอย่างถึงที่สุดนะครับจนคลายความยึดมั่นถือมั่นได้เอง นั่นเองนะครับแต่การเข้าใจเรื่องภาษาสมมุติไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นสมมุตินะครับมันเป็นเพียงแค่ครึ่งทางของการเดินทางเท่านั้นเองคำเตือนข้อที่2นะครับที่พูดมาทั้งหมดทั้งมวลในเนื้อหาสาระของทุกๆคลิปนี้ไม่ได้มีเนื้อหาสาระตามที่ยกขึ้นมานะครับเป็นเพียงอุบายหรือกุศโลบายให้เกิดการคิดตามเท่านั้นเองเมื่อเกิดการคิดตามก็จะเกิดความเข้าใจอย่างถึงที่สุดซึ่งอะไรบางอย่างผู้บรรยายก็ไม่รู้เหมือนกันเข้าใจอะไรผู้ฟังก็เช่นเดียวกันจะต้องเข้าใจแบบนั้นเหมือนกันว่ามันเข้าใจอะไรของมันก็ไม่รู้ มันพูดไม่ได้พูดเมื่อไหร่มันก็รู้ทันทีมันปรุงแต่งเมื่อไหร่มันรู้ทันทีเลยมันก็ไม่รู้จะเข้าใจอะไรมันไม่รู้เข้าใจอะไรจริงๆแต่มันสามารถที่ทำเข้าใจนั้นมันสามารถที่ทำให้เราหยุดแสวงหาและเรารู้ได้เลยว่าเมื่อการหยุดแสวงหาเกิดขึ้นมันก็ไม่มีอะไรต้องทำอีกแล้วมันจบสิ้นสงสัยหยุดการแสวงหาได้ เท่านั้นเองไม่ได้มีไม่ได้ได้อะไรไม่ได้ต้องไปทำอะไรไม่ต้องไปละอะไรไม่ได้อะไรขึ้นมาด้วยไม่มีคุณวิเศษใดๆทั้งนั้นนะครับอย่าลืมนะครับที่พูดมาทั้งหมดเป็นเพียง กุศโลบายหรืออุบายเท่านั้น คำเตือนข้อที่3ก็คือที่พูดมาทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นทัศนะความคิดเห็นเท่านั้นนะครับไม่ใช่ข้อเท็จจริงที่ทุกคนต้องมาฟังและจะต้องมายอมรับว่านี่คือสิ่งที่ถูกต้องที่สุดนะที่ฟังกันอยู่ผิดหมดเลยไอ้คนนั้นคนนี้ผิดไม่ใช่ครับเป็นเพียงการแสดงความคิดเห็นเป็นอีกทางเลือกหนึ่งเท่านั้นเองไม่ได้ต้องการเปลี่ยนใจใครใครมีครูบาอาจารย์หรือแนวทางอยู่แล้วก็ดีใจกับท่านด้วยนะครับแต่ถ้าท่านกำลังแสวงหาอยู่หรือว่าสิ่งที่ท่านหรือท่านรู้สึกได้เองว่าสิ่งที่ท่านเสพคบอยู่มันยังไม่ใช่ที่ท่านต้องการก็อาจจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งให้ท่านพิจารณาใช่ก็เดินตามกันมาไม่ใช่ก็ กะข้ามไปเท่านั้นเองนะครับไม่มีอะไรมากมายนะครับเอาละครับเรามาเข้าเนื้อหาสาระกัน ว่าวันนี้ อาตมาจะพูดถึงเรื่อง ประเภทของคนที่เข้าใจภาษาเป็นสมมุติ มีกี่ประเภท หรือระดับของสติปัญญาเรียกอย่างนี้ถ้าใช้คำว่าระดับสติปัญญาเดี๋ยวบางทีมันฟังดูรุนแรงไปนะครับมันเหมือนมันไม่ใช่การบูลลี่ใดๆทั้งสิ้นนะครับแต่มันเหมือนการ <coughs> คือเปรียบเทียบว่าคนเราเนี่ยมันมีความถนัดไม่เหมือนกันดีกว่ามันมีความเห็นหนึ่งที่เราเห็นตรงกันเลยครับคือว่า มันมีความเห็นหนึ่งที่เราทุกคนเห็นตรงกันเลย ก็คือว่าภาษาเป็นสิ่งที่ถูกสมมุติขึ้นมา แต่ทีเนี้ยหลังจากนั้นแล้วเนี่ยมันจะมีคนอยู่3ประเภท นะครับ3ประเภทนี้เข้าใจว่าภาษาเป็นสิ่งสมมุติขึ้นมานะครับแต่หลังจากนั้นแล้วเขาจะมีมุมมองต่อเรื่องนี้อย่างไร แบ่งเป็น3คนนะครับแบ่งเป็น3คนว่าเขาไอ้เจ้า3คนเนี้ยเขาจะมีมุมมองเกี่ยวกับเรื่องของภาษาสมมุติอย่างไร ทุกคนเห็นพ้องต้องกันนะครับแต่การต่างกันตรงนี้นะครับคือแยกเป็นประเภทเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเขาโง่หรือฉลาดกว่ากันนะครับเพียงแต่ว่าเขาอาจจะถนัดไม่เหมือนกัน นึกออกไหมครับเขาอาจจะถนัดไม่เหมือนกัน บางคนเนี่ยเขาเรียนพวกวิชาคำนวณเก่งเขาก็ไปทำงานในด้านของวิชาคำนวณได้เขาก็มีความฉลาดในเรื่องตรงนั้นแต่ในขณะที่คนที่มีวิชาคำนวณเก่งอาจจะเป็นคนที่วาดรูปไม่เก่ง อะไรแบบนี้อาจจะเป็นคนที่ทำกับข้าวไม่เก่ง ไม่ได้หมายความว่าชีวิตเขาจะเอาตัวไม่รอดนะครับแต่ว่ามันมีความถนัดที่ไม่เหมือนกันและเขาเรียนรู้ที่จะใช้ความถนัดของเขาแบบถูกต้องได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้น การที่เราคิด1 2หรือ3เนี่ยมันอาจจะทำให้เรา ไปถึงปลายทางได้เช่นเดียวกันแต่ว่ามันไปยังไงนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่อันนี้มายกตัวอย่างให้ดูเฉยๆว่า ในทัศนะของข้าพเจ้าณปัจจุบันข้าพเจ้ามอง ประเภทของคนที่เข้าใจภาษาเป็นสมมุติเนี่ยมันมีกี่ประเภทอย่างไรก็เอามาอธิบายให้ฟังกันวันนี้น่าจะไม่ยาวเท่าไหร่นะครับเป็นคลิปสั้นๆนะครับแบ่งเป็น3ประเภทประเภทที่1ก็คือคนที่เข้าใจว่าภาษาเป็นสมมุติ แต่ความรู้สึก จริง อันนี้คือคนส่วนมาก ภาษาเป็นสมมุติ เด็กมันก็รู้คนพวกนี้เขาจะบอกอย่างนี้เลยภาษาเนี่ยมันเป็นสมมุติ เด็กมันก็รู้ใครก็รู้เด็กมันก็รู้ ว่าภาษาเป็นสมมุติ ทำไมจะต้องเอามาสอนอะไรกันอีก เขาจะประมาณนี้นะ ภาษาเป็นสมมุติ ความรู้สึกจริง เช่นหรือยังไงก็คืออย่างนี้ครับ คำว่าหิวเนี่ย คำว่าหิวคำว่าหิวคำว่า hungry หรือคำว่าอะไรก็ตามทีเนี่ยไอ้ภาษาเหล่านี้ เป็นสมมุติ แต่ไอ้ที่รู้สึก มันจริง ไอ้ที่เกิดความรู้สึกขึ้นในตัวเราเนี่ยไอ้ความรู้สึกหนึ่งเนี่ยไอ้นั้นจริง ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับไม่ได้ปฏิเสธนะครับไม่ได้ปฏิเสธว่ามันไม่จริงหรือมันเป็นสมมุตินะครับไม่ได้ปฏิเสธนะครับขอย้ำ แต่อยากจะถามว่า และคำว่าความรู้สึกก็ดีคำว่าความจริงก็ดี มันใช่ภาษาไหมครับ มันใช่ภาษาไหม คำว่าความรู้สึกกับคำว่าความจริง มันใช่ภาษาไหม ข้าพเจ้าไม่ได้บอกว่าความรู้สึกหิวเป็นสมมุตินะครับไม่ได้พูดนะครับไม่ได้พูดแต่อยากจะถามว่าและคำว่าความรู้สึกกับคำว่าความจริงเนี้ย มันเป็นภาษาไหม ไอ้ที่รู้มันพูดได้ไหม ไอ้ที่รู้ว่าพูดได้ไหม <laughs> รู้พูดไม่ได้ รู้ ที่รู้มันคิดไม่ได้แต่ต้องอาศัยคิดถึงได้รู้ ใช่ไหม รู้ มันต้องอาศัยความคิดนั่นแหละครับแต่ไม่เป็นไรเอามาตรงนี้ก่อนว่า คนที่หนึ่งคือเขาเชื่อว่าภาษาเป็นสมมุติ เอาง่ายๆเลยทั้งสามคนเนี่ยมันเข้าใจเรื่องภาษาสมมุติเลยแต่คนที่หนึ่งเข้าใจว่าภาษาเป็นสมมุติแต่ความรู้สึกจริง ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่า ถ้าท่านไม่ได้พิจารณาธรรมะในแนวทางภาษาสมมุติท่านพิจารณาในเรื่องของความไม่เที่ยง หรือพิจารณาไตรลักษณ์ที่เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาอะไรก็ตามทีเนี่ย ท่านจำเป็นต้องเชื่อว่ามันเป็นความจริงนะครับท่านต้องเชื่อว่ามันมีอย่างนั้นจริงๆมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปจริงๆนะครับมันต้องเป็นความรู้สึกจริงของท่านนะครับจะไปปฏิเสธไม่ได้นะครับถ้าท่านพิจารณาแบบนั้นท่านต้องเชื่อแบบนี้ นะครับถ้าท่านพิจารณาแบบนั้นท่านต้องเชื่อแบบนี้อันนี้ไม่ใช่เรื่องถูกผิดนะครับจะชี้ให้ดูว่าไม่ใช่เรื่องถูกผิดแต่เขาก็เชื่อว่าภาษาเป็นสมมติ และเขาก็เชื่อว่าความรู้สึกเนี่ยจริง เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้อาตมาก็ไม่ได้ปฏิเสธว่าความรู้สึกไม่จริงนะครับแค่อยากจะถามว่า คำว่าความรู้สึกกับคำว่าความจริงเนี่ย หรือจริงเนี่ยมันใช่ภาษาไหม ถ้าไม่ใช่ภาษามันจะเท่ากับอะไรอ่านเอาเองแล้วกันใช่ไหม ถูกไหมอันนี้คือคนที่หนึ่งนะครับคนที่หนึ่งเป็นแบบนี้ซึ่งก็เป็นคนส่วนมากคนปกติเขาจะเห็นเป็นแบบนี้ คนปกติที่หรือคนที่เขา พิจารณาทำแบบปกตินะครับที่ไม่ใช่เรื่องภาษาสมมุตินะครับ หรือพวกที่ใช้เรื่องภาษาสมมุติ แต่ เรียกว่าไง เดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ยังไม่มีปัญญาที่มาในแนวทางนี้จริงก็จะไปติดอยู่ตรงนี้ได้เหมือนกัน นึกออกไหมครับความรู้สึก เนี่ยอย่างที่ซ้อนคิดเนี่ยใช่เลยความรู้สึกเนี่ยไปความรู้สึกเนี่ยใช้ไปแล้วเนี่ยเห็นไหมไอ้ความรู้สึกเนี่ย ไม่รู้ตัวว่าตัวเองใช้คำว่าความรู้สึกไปแล้วเชื่อไปแล้วว่าคำว่าความรู้สึกมันใช้แทนไอการรับรู้นั้นได้นึกออกไหม ภาษาเป็นสมมติแต่ความรู้สึกจริงพอจะนึกภาพออกนะครับก็คือคนธรรมดาทั่วไปเนี่ยแหละที่เขาเชื่อว่าเนี่ย ความรู้สึกเนี่ยจริง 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 แล้วถามว่าคำว่าความรู้สึกกับคำว่าจริงเนี่ยมันเป็นภาษาไหม <laughs> นึกออกไหมครับนี่แหละครับนี่แหละครับอันนี้คือคนประเภทที่หนึ่งนะครับคนที่ประเภทที่หนึ่งที่เขา บอกว่าภาษาเป็นสมมติแต่ความรู้สึกจริง ก็ไม่ว่ากันนะครับไม่ใช่เรื่องถูกผิดแต่ถ้าท่านพิจารณาเรื่องภาษาสมมติโดยตรงเนี่ยท่านจำเป็นต้องรู้ว่ามันไปถึงตรงไหน อันนี้รู้มาแค่นี้ก่อนท่านไม่จำเป็นต้องมาถึงข้อนี้ก็ได้ท่านไปข้อนี้ก็ได้ท่านพิจารณาความไม่เที่ยงเวลาท่านพิจารณาอนิจจังความไม่เที่ยงเนี่ยท่านต้องเชื่อว่ามันเป็นจริงๆนะครับความรู้สึกนั้นมันเกิดขึ้นแล้วมันตั้งอยู่แล้วมันก็ดับไปจริงๆ คือเอาภาษามาพูดเลยเป็นภาษาเชื่อไปตามภาษาเลยว่าไอ้นั่นคือความรู้สึกนั้นและความรู้สึกมันเกิดขึ้นแล้วมันตั้งอยู่แล้วมันดับไปจริงๆนี่คุณจำเป็นต้องเชื่อว่ามันจริงถ้าคุณโยมนะครับถ้าคุณโยม พิจารณาเรื่องความไม่เที่ยงหรืออะไรก็ตามทีอ่ะ ที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องภาษาสมมุติอ่ะแต่คุณโยมก็ยังเชื่อว่าภาษาเป็นสมมุติอยู่ดี ถูกไหมครับแต่คุณโยมมาได้แค่นี้ความรู้สึกภาษาเป็นสมมุติแต่ความรู้สึกจริง เข้าใจนะครับอันนี้คือคนประเภทที่หนึ่งพอจะนึกภาพออกนะ ทีนี้มาถึงคนประเภทที่สอง คนประเภทที่สองก็คือ ภาษาเป็นสมมุติ เหมือนคนที่หนึ่งเลยภาษาเป็นสมมุติ มันทำให้ทุกสรรพสิ่งเป็นสมมุติไปด้วยก็คือทุกสรรพสิ่งไม่มี พวกนี้ ก็คือพวกเดียวกับเรานี่แหละครับพวกเดียวกับอาตมานี่แหละแต่มันเป็นเพียงแค่ 50% แรก ไอ้นี่คือ 50% แรก เข้าใจไหมครับคุณจะต้องเชื่อแบบนี้แต่นี่คือยังเป็นครึ่งหนึ่งของการเดินทางคุณต้องมาให้ถึงตรงนี้แต่เดี๋ยวเอาทีละสเต็ป คุณต้องเชื่อว่าภาษาเป็นสมมุติ เช่นเดียวกัน และก็ต้องเข้าใจว่าทุกสรรพสิ่งมันก็ถูกสร้างมาจากภาษาเช่นเดียวกันมันก็เลยไม่มี เห็นไหมครับ คือมันก็เลยว่างเปล่าจากความหมายบันซึ่งตรงนี้แหละครับที่เราไปติดกัน เราไปติดกันตรงไหนเราไปติดกันว่าภาษาเป็นสมมุติแต่เราไม่เห็นตอนที่เรากำลังคิดที่ใช้ภาษาเหมือนกันเราก็เลยบอกว่าทุกอย่างเป็นสมมุติมันไม่มีเรามันไม่มีเราเลยมันไม่มีเรามันภาษามันเป็นสมมุติคุณเห็นไหมว่าภาษามันเป็นสมมุติ คุณเห็นไหมว่าภาษามันเป็นสมมุติมันไม่มีเราเลยมันไม่มีเรามันมีแต่ความว่างมันไม่มีเราเราอยู่ไหนมันไม่มีเรา นี่เรากำลังใช้ภาษาอยู่แต่เราไม่รู้ตัวนึกออกไหมครับ นี่แหละครับคือทุกอย่างว่างพวกนี้ก็จะคือในมุมมองของข้าพเจ้าเนี่ยเขาเพิ่งมาแค่ 50% ครับเขายังไม่ตื่นรู้ไอ้ต้นทางของความเชื่อ ถ้าคุณมาถึงตรงนี้ คุณจะพ้นไปจากเรื่องภาษาสมมุติพ้นไปจากเรื่อง พ้นไปจากการยอมรับไปใจพ้นไปจากการปฏิเสธ มันจะพ้นไปจากความเชื่อหรือไม่เชื่อ พ้นไปจากทุกเรื่องเลยมันจึงไม่มีอะไรให้เขียนไงครับพ้นไปจากทุกเรื่อง จริงๆพ้นไปจากทุกเรื่องก็ยังไม่ต้องเขียนต้องลบไปได้เหมือนกัน ลบออกไปเหมือนกัน ต้องลบทิ้งเหมือนกันคือมันเป็นอย่างเงี้ยมันเข้าใจแบบเนี้ยเข้าใจอะไรก็ไม่รู้มันไม่เกี่ยวกับภาษาสมมุติหรือไม่สมมุติแล้ว เห็นไหมครับสองคนนี้คนที่หนึ่งเข้าใจนะคนที่หนึ่งเป็นยังไง ส่วนคนที่สอง ทุกอย่างเป็นสมมุติ ทุกอย่างเป็นสมมุติ แล้วก็เชื่อแบบนั้นจริงๆไปเที่ยวสอนไปบอกไม่มีอะไรมันเป็นสมมุติทั้งนั้นแหละเห็นไหมเสียงในความคิดขึ้นมามันเป็นสมมุติ นะครับก็คือเขาเชื่อว่าถ้าภาษาเป็นสมมติทุกอย่างก็เป็นสมมติแต่เขาไม่เห็นตอนนี้เขากำลังใช้ภาษา มีเรื่องเล่าให้ฟังนิดหนึ่งครับตรงนี้เล่าให้ฟังนิดหนึ่ง คือตอนนี้อาตมามีหน้าที่คืออาตมาเนี่ยมีหน้าที่ที่ต้องดูแลพระที่เข้ามาบวชด้วยนะครับ ก็จะ พูดเรื่องนี้ให้เขาฟังแต่ไม่ใช่เป็นการไปสอนนะครับคือเป็นการ จะเรียกว่าสอนก็ได้แต่ไม่ใช่สอนให้เชื่อในฐานะที่เราแก่กว่าเขาหรือว่าเราเป็นพันเตเรามีความจริงๆเราเป็นผู้มาก่อนอะไรเงี้ยเป็นครูบาอาจารย์อย่างเงี้ย แล้วเราไปสอนให้เขาเชื่อตามไม่ใช่อย่างนั้นนะครับแต่ในทางกลับกันอาตมาจะสอนให้เขาเถียง ให้เขาเถียงให้ได้ ทีเนี้ย เมื่อสอนเรื่องสมมุติเรื่องความจริง3ระดับใช่ไหมครับ เมื่อสอนเรื่องความจริง3ระดับไปเนี่ยคนฟังเนี่ย พระที่มาบวชใหม่เนี่ยคนฟังเนี่ยเขาก็จะฟังตาม แล้วเมื่อจบเรื่องความจริง3ระดับเนี่ยอาตมาก็จะถามท่านทั้งหลายเหล่านั้นว่า ท่านเข้าใจอะไรอ่ะผมสอนอะไรคุณ ผมสอนอะไรคุณ ก็เหมือนกับหลวงพี่สอนเรื่องความจริง3ระดับความจริงแท้ความจริงโดยสมมุติความจริงโดยสมมุติแล้วเนี่ยชี้ให้เห็นเรื่องทุกอย่างเป็นสมมุติเนี่ย เนี่ยมันเข้ากับเรื่องนี้เลยเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง หลวงพี่ก็จะถามคุณ พระบวชใหม่ทั้งหลายเหล่านั้นว่าผมสอนอะไรท่าน ส่วนมากนะครับคำตอบที่ได้คือสอนเรื่องนี่คำตอบของเขาเลยทุกสมมติทุกสรรพสิ่งเป็นสมมุติไม่มีอะไรว่าง แต่เชื่อไหมครับ ใน10รูป จะมีสักหนึ่งรูปที่ตอบว่าผมไม่ได้สอนอะไร อาจารย์ไม่ได้สอนอะไรผม เขามาอยู่ตรงนี้ได้ แค่ฟังตรงนั้น ในขณะที่เขาอยู่ตรงนี้เขาจะบอกว่ามันไม่มีอะไรมันว่าง เห็นว่ามันว่างมันไม่มีอะไรแต่เขาไม่เห็นว่า ถ้าภาษาเป็นสมมุติไอ้เรื่องความจริง3ระดับที่ อาตมาได้พูดแบบน้ำ เต็มเปี่ยมไปหมดอะ ในเนื้อหาสาระในคลิปเนี่ย มันก็เป็นภาษาถูกไหมมันก็ต้องลบตัวมันเอง และเขาเห็นได้ว่า ไอ้ที่พูดมามันก็ไม่มี ถามว่า อาตมาก็เลยถามว่าแล้วผมสอนอะไรคุณ ไม่ได้สอนครับ หรือบางคนก็ตอบว่าไม่มีครับ ไม่ได้สอนครับนั่นแหละเห็นไหมครับเขาลงมาถึงตรงนี้ได้ในขณะที่บางคนติดอยู่ตรงนี้และติดกันอยู่เยอะถึงได้บอกว่า10คนจะมีสักหนึ่งรูปมี10รูปแต่จะมี1รูปเท่านั้นที่สามารถจะบอกว่า หลวงพี่ไม่ได้สอนอะไรผมครับ ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรสอนหลวงพี่ไม่ได้สอนอะไรคิดดูเลยครับ10รูปประมาณ10รูปจะมี1รูปที่ ลงมา3ได้ นึกออกไหม เพราะส่วนมากจะเข้าใจว่าภาษาเป็นสมมุติแต่ไม่เห็นตอนที่ตัวเองใช้หรือไม่เห็นว่าไอ้ที่ผมพูดข้าพเจ้าพูดอยู่นี้มันก็เป็นภาษาแล้วมันจะมีเรื่องราวพวกนี้ได้ไงให้มันตื่นรู้ความคิดนั่นเอง เพราะฉะนั้นคนที่เห็นตรงนี้ได้ไม่นานวันเขาจะเห็นได้ทันทีแล้วก็ไม่ยากว่าอ๋อ เขาจะเห็นความที่เป็นเช่นนั้นเองมันไม่ทิ้งร่องรอยอะไรไว้เลยมันไม่เกี่ยวกับมีเราไม่มีเราจิตว่างจิตมันไม่เกี่ยวกับจิตธาตุรู้ธาตุบริสุทธิ์ธาตุเดิมแท้อะไรทั้งนั้นมันไม่เกี่ยวกับอะไรเลย มันไม่เกี่ยวกับจิตจิตตสังขารเฉพาะจิตมันโง่มันจึงไปยึดจิตตสังขารเหล่านั้นมันไม่เกี่ยวกับเรื่องพวกนั้นทั้งสิ้นนะครับ พอมันเข้าใจอย่างนี้มันหลุดออกมามันเข้าใจมาอ๋อ คราวนี้มันจะปรุงแต่งอะไรไม่ได้ทั้งนั้นแล้วเพราะมันรู้แล้วว่าอ๋อความคิดมันก็ทำหน้าที่ของมันแบบนี้เอง เข้าใจไหมครับสามคน ท่านคนที่สามนี่แหละครับที่จบกิจสิ้นสงสัยคือคนที่สาม วันนี้อุปมาอุปไมยนะครับให้ท่านเห็นชัดถ้าท่านสามารถจบแบบคนที่สองได้ก็เชิญได้เลยครับไม่ว่ากัน แต่แนวทางของคนที่หนึ่งก็คือการที่เขาไปในแนวทางอื่นจบไปแนวทางอื่นซึ่งทำได้ ก็สุดแท้แต่ความถนัดของแต่ละคนก็คือเขาต้องเชื่อว่ามันเป็นจริง ภาษาเนี่ยมันเป็นสมมุติแต่ความรู้สึกมันจริงต้องเชื่อแบบนั้นนะครับไม่ใช่เราไม่ได้ไปบอกว่าเขาผิดนะครับ แต่เราก็ไม่ได้บอกว่าเขาถูกกับสำหรับเรา <laughs> นึกออกไหมไม่ได้ยอมไม่ได้ปฏิเสธ ไม่ได้ปฏิเสธแนวทางนี้ แต่ก็ไม่ได้ยอมรับเข้าใจไหมครับไม่ได้ปฏิเสธแต่ก็ไม่ได้ยอมรับที่ทำไมถึงไม่ยอมรับ ก็ถามว่าไอ้ความคำว่าความรู้สึกกับคำว่าความจริงเนี่ย มันไม่ใช่ภาษาเหรอ <laughs> ใช่ไหมถ้าภาษาเป็นสมมุติและไอ้คำว่าความรู้สึกกับความจริงมันไม่ใช่ภาษาเหรอ แต่ คุณก็ต้องเชื่อไปแบบนั้นถ้าคุณมาทางนั้นถ้าคุณมีจริตไปทางนั้น ในทางที่จะเห็นความไม่เที่ยง ว่ามันไม่เที่ยงเนี่ยมันเป็นจริงนะมันเกิดขึ้นมันตั้งอยู่แล้วมันก็ดับไปจริงๆมันไม่เที่ยงจริงๆแต่ถ้าเกิดเราเข้าใจเรื่องภาษาสมมุติ คนที่สองเข้าใจเรื่องภาษาสมมุติ ก็จะเข้าใจว่าทุกอย่างมันเกิดมาจากความหมายของภาษาที่ปรุงขึ้นมา เนี่ยนะครับ ไอคนนี้ยึดความมีไอคนนี้ยึดความไม่มีสมมุติก็คือไม่มีอะไรทั้งสิ้นไอที่เขียนว่าไม่มีนี่คือยึดความไม่มีแคปหน้าจอไว้ดูเลยก็ได้นะครับจะได้เห็นภาพชัดๆว่าคนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สามต่างกันอย่างไรส่วนคนที่สาม ก็คือคนที่ตื่นรู้ความคิดนั่นเอง ตื่นรู้ว่าเดี๋ยวพูดว่าตื่นรู้ความคิดไม่ได้เดี๋ยวคิดซ้อนคิดกันอีกพูดว่าตื่นรู้ตอนกำลังปรุงแต่งหรือตอนกำลังใช้สมมุตินั่นเอง นึกออกไหมตื่นรู้ตอนกำลังใช้สมมุติ เหมือนดังที่ได้ยกตัวอย่างเมื่อกี้ให้ฟังว่า พระที่มาศึกษากับอาตมาที่มาบวชอาตมาก็ได้ ถ่ายทอดวิชานี้ให้เขาไม่ใช่ถ่ายทอดแบบต้องบังคับให้เชื่อนะครับให้เถียงเลยเถียงได้ทุกเม็ดเลยเถียงได้ทุกวินาทีเลยเถียงได้ตลอดเลยถ้าอันไหนคิดว่ามันไม่ใช่มันฝืนธรรมชาติมันไม่ใช่ความจริงมันจะอะไรก็ตามทีเถียงมาเลย สรุปก็ไม่มีใครเถียงได้ และเมื่อเถียงไม่ได้ก็เลยถามว่า ผมสอนอะไรท่าน ส่วนมากที่ได้ยินก็คือทุกสรรพสิ่งว่างเปล่า ไม่มีอะไรทุกอย่างว่าง โลกว่าง ซึ่ง ก็ไม่ได้ผิดนะครับไม่ได้ผิด แต่บางคน10 คนมี1 คนจะบอกว่าไม่ได้สอนอะไร เห็นไหม เขาเห็นตรงนี้โดยที่เขาเข้าใจได้ว่าไม่ได้สอนอะไรยังไง เพราะเขาเห็นว่าไอ้ที่ถ้าภาษามันเป็นสมมุติไอ้ที่พูดตลอดเวลาผ่านไปครึ่งชั่วโมงเนี่ย มันก็เป็นสมมุติเช่นเดียวกันแต่โดยที่มันไม่ต้อง เอาปากไปพูดซ้ำอ่ะมันรู้สึกได้เองว่าอ๋อ มันจะรู้มันจะตื่นรู้ขึ้นมาเอง แล้วมันก็จะพ้นไปจากทุกเรื่องเอง พ้นไปจากความเชื่อไม่เชื่อมีไม่มีเป็นไม่เป็นใช่ไม่ใช่ทั้งสิ้น เข้าใจนะครับ อุบายในวันนี้ให้ท่านลองพิจารณาในเหลี่ยมมุมนี้เผื่อว่าจะเป็นอุบายให้ท่านเห็นเส้นทางของตนเอง ขึ้นมาได้ชัดเจนขึ้นอีกมิติหนึ่ง เพื่อจะเป็น สิ่งที่เพิ่มพูนในความรู้ที่ท่านเดินทางมา ท่านอาจจะเข้าใจคลิปฟังมา100คลิปไม่เข้าใจสักคลิปเลยพอมาถึงคลิปที่101เกิดความ โพ่งขึ้นมาหรือว่าไม่โพ่งก็ได้แล้วแต่ว่าเห็นอ๋อมันจบแล้วอย่างนี้นี่เอง ก็ ทำให้กลับไปดูทุกคลิปเข้าใจหมดเลย แล้วอะไรแล้วมันจะมีอะไรตามมารู้ไหมจ๊ะท่านผู้เจริญทั้งหลาย <laughs> ทำไมมันโง่อย่างนี้เรามันอาจารย์ก็บอกอยู่ทุกวันนี่นาว่ามันอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ใช่ไหมทำไมเราไม่เข้าใจตอนนั้นคำตอบก็คือสภาวะภายในของท่านเขายังไม่อนุญาต มันยังไม่มีเหตุปัจจัยพอที่จะเห็น นะครับมันจึงต้องค่อยๆค่อยๆสร้างเหตุปัจจัยไปเรื่อยๆก็ถึงได้บอกไงครับถ้าท่านคิดซ้อนคิดอยู่โดยไม่รู้ตัวเนี่ยท่านจะเข้าใจตรงนี้ ไม่ได้เลย เพราะอะไรเพราะท่านปรุงแต่งไปเรียบร้อยแล้ว มันจึงไม่เห็นว่าอะไรคือความคิดธรรมชาติอะไรคือความคิดปรุงแต่งแทนที่ท่านจะ เห็นตามลำดับถูกไหมครับอะไรคือความคิดธรรมชาติอะไรคือความคิดปรุงแต่งอันนี้เรื่องนี้พูดไว้เยอะแล้วแต่ว่าเอามาอธิบายให้ฟังตาม กาลเทศะที่มันพอจะอธิบายได้นิดๆหน่อยๆก็พูดเชื่อมโยงกันเอาละครับหวังว่าท่านทั้งหลายคงพอจะ เข้าใจได้นะครับว่า ทั้งหมดทั้งมวลนี้ คืออะไรนะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้คนนี้ทุกคนเนี่ยเข้าใจเรื่องภาษาสมมุติหมดเลย แต่การต่อยอดเรื่องภาษาสมมุติที่นำไปเจริญปัญญานั้น แต่ละคนเอาไปได้ไม่เหมือนกันเห็นไหมครับแต่ละคนเอาไปได้ไม่เหมือนกัน ที่ทำปีกาไว้ตรงนี้ก็ให้เห็นว่าในหลักสูตรของข้าพเจ้านั้น นี่ก็คือหลักสูตรด้วยเหมือนกัน เพียงแต่ว่า 50% มันยังไม่พอนะครับมันจะต้อง มาถึงตรงนี้ครบ 100% อันนี้คือเอาตนไปเรียนธรรมอันนี้เอาธรรมกลับมาเรียนตนเป็นภาคปฏิบัติปฏิบัติทางความคิดทางใจนะครับไม่ใช่การไปลงมือปฏิบัติอะไรทางกาย นึกออกไหมเป็นการใช้โยนิโสมนสิการในการฟังให้เกิดความแยบคายและให้สภาวะภายในเขาทำหน้าที่ของเขาไป นะครับแต่ตรงนี้นะครับถ้าท่านเสพคบกับธรรมที่มันขัดแย้งกัน ท่านเสพคบกับธรรมที่มันขัดแย้งกันท่านก็จะ ไม่มีทางสว่างขึ้นมาได้ นะครับเพราะฉะนั้น ก็มีหลายท่านนะครับที่มาคุยกันหลังไมค์ว่าคบซ้อนอยู่ตอนนี้เลิกคบซ้อนแล้วก็ขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้นพิจารณาไปนะครับให้ถึงที่สุดแห่งธรรมให้ได้ก็จะได้ เกิดความเข้าใจอย่างถึงที่สุดนะครับเดี๋ยวท่านจะไม่เข้าใจคนเข้ามาใหม่คำว่าคบซ้อนในที่นี้หมายถึง ฟังหลายแนวทาง ไม่มีใครว่าหรอกครับการที่ท่านจะฟังหลายแนวทางมันเป็นสิทธิ์ของท่านแต่อันนี้ในฐานะของผู้ที่เดินนำหน้าท่านมาก่อนก็เลยอยากจะเตือนท่านไว้ว่าในแนวทางของข้าพเจ้านั้นถ้าท่านฟังหลายแนวทางแล้วท่านแยกไม่ออกและแน่นอนส่วนมากท่านจะแยกไม่ออกหรอกครับเพราะถ้าท่านแยกออกท่านก็คงไม่ต้องฟังอะไรแล้วถูกไหม <laughs> เหมือนกับท่านบอกว่าห้ามถามนะ ฟังอย่างเดียวห้ามถาม เพราะถ้าเกิดไม่ถามหรือไม่สงสัยมันก็ไม่ฟังแล้ว คนที่จะไม่ถามหรือไม่สงสัยได้คือคนที่มันจบแล้ว เข้าใจไหมครับเขาจำเป็นต้องถาม เพราะว่าเขายังไม่จบเขามาหาความรู้เขาต้องถามแต่ให้ถามเรื่องที่มันอยู่ในแนวทางที่ ชี้นำนั่นเอง ถามเรื่องที่กำลังสอนอยู่ถามได้ไม่ใช่ไปถามไม่ได้ ถ้ามันไม่ต้องถามมันก็ไม่ต้องมา <laughs> เข้าใจไหมการที่ไม่ต้องถามอย่าถามห้ามถามนั่นคือไม่ต้องมา ไม่ต้องมาเลยเพราะถ้ามามันต้องถามได้ถ้าถามไม่ได้ก็ไม่ต้องมา เพราะมันจบแล้วไงมันจะมาทำไมอ่ะถูกไหมครับถูกไหมครับ ท่านผู้เจริญทั้งหลาย อ่ะโอเคนะครับสมควรแก่เวลาคลิปนี้ก็ไม่ต้องยาวเกินไปคงพอจะมองภาพรวมออกนะครับว่าคนที่เขา เนี่ยประเภทของคนที่เข้าใจว่าภาษาเป็นสมมุติน่ะ มันไม่มีใครมาเถียงเรื่องภาษาสมมุติหรอกภาษาเป็นสมมุติใครก็รู้เด็กมันก็รู้เนี่ยคนที่หนึ่งเขาก็บอกเนี่ยเด็กมันก็รู้แต่ความรู้สึกมันจริงเนี่ยหิวจริงๆเนี่ยเจ็บจริงๆ เนี่ยเจ็บจริงๆนะไม่ได้ไม่เจ็บจริงไม่จริงไงเจ็บจริงๆ เจ็บจริงๆ คนนี้ก็บอก ก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ก็ถามว่า แล้วคำว่าความรู้สึกกับคำว่าจริงเนี่ย คำว่าความรู้สึกกับคำว่าจริงไม่ใช่ภาษาเหรอไอคนนี้ก็พยายามไปเอาชนะไอคนนี้นึกออกไหมทุกอย่างมันเป็นสมมุติคุณความรู้สึกมันก็สมมุติความจริงมันก็สมมุติไอคนที่สองพยายามเอาไปชนะไอคนที่หนึ่งนึกออกไหมเพราะไอคนที่สองมันยังไม่ลงมาเป็นคนที่สามไง มันก็ยังเอาไปพยายามจะไปเถียงไอคนที่หนึ่งอีกจะพยายามไปเอาชนะเขาซึ่งเขาก็ไม่ได้ผิดหรอกเขาก็ต้องพิจารณาแบบนั้นเพราะเขาจะต้องเห็น ถ้าความรู้สึกมันไม่จริงแล้วเขาจะไปดูอะไรอ่ะใช่ไหมเขาก็ต้องดูความรู้สึกเขาเชื่อว่ามันจริงเนี่ยเขาก็ต้องรู้สึกว่าความรู้สึกมันเกิดขึ้น เอามันมีความรู้สึกเกิดขึ้น แล้วมันก็ตั้งอยู่แล้วมันก็ดับไป มันเป็นอนิจจังอย่างนี้เนี่ยธรรมชาติ คุณจะไปเถียงอะไรกับเขาคุณไปปฏิเสธเขา คุณก็ไม่เห็นตอนคุณกำลังใช้สมมุติอีกเหมือนกันสำหรับไอ้คนนี้นะไอ้คนนี้นะ ไอ้คนนี้แหละพยายามจะไปเถียงเอาชนะไอ้คนนี้ซึ่งมันไม่ถูกต้องนะครับอันนี้ก็แนวทางของเขาแนวทางของเราต้องไปทางไหนแต่ไอ้คนเนี้ย ถ้ามันคิดว่าตรงเนี้ยจบแล้วก็ยังคิดผิดอีกนะครับ จนกว่ามันจะ มาคงมาเป็นไอ้คนที่สาม นี่แหละมันถึงจะหมดสิ้นสงสัยที่แท้จริงพ้นไปจากเรื่องจริงเรื่องสมมุติพ้นไปจากสมมุติก็พ้นไปจากจริงพ้นไปจากทุกเรื่องไม่มีเรื่องสมมุติไม่มีจริงไม่มีอะไรสมมุติไม่มีอะไรจริงหรือไม่เกี่ยวกับมีไม่มีมันพ้นไปจากทุกเรื่องมันไม่มีรู้จะพูดอะไรแล้ว นึกออกไหมครับมันไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว แค่นั้นเอง จบข่าวนะครับพอจะนึกออกนะสรุปให้ฟังแล้วก็ขอให้ท่านทั้งหลายใช้วิจารณญาณในการฟังให้มากถึงมากที่สุดเหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้อาตมาก็คงจะมี เนื้อหาสาระเอาไว้พิจารณาเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปขอให้ท่านทั้งหลายมีความสุขสนุกสนานในการศึกษาธรรมะนะครับให้เกิด ปัญญากับตน ถ้ายังเลือกแนวทางไม่ได้ก็ค่อยๆเลือกไป แต่มันตอบโจทย์ได้ไม่ยากหรอกครับการเลือกหาครูบาอาจารย์เนี่ยคือธรรมะอันไหนที่เราฟังแล้วเราเอาน้อมนำไปปฏิบัติหรือว่าคิดตามหรือว่าทำพิจารณาตามแล้วมันเกิดประโยชน์ขึ้น ภายในที่เรารู้สึกได้ว่าเอ้ยมันเย็นมันสงบมันร่มเย็นมันดีขึ้นนะมันกลายเป็นแบบเอ้ยมันมีสติมีสมาธิมากขึ้นหรืออะไรก็ตามทีอันนี้ก็เป็นอันหวังได้อย่างหนึ่งแล้วว่ามันอาจจะถูกต้องเหมาะสมกับเราเพราะเรารู้สึกว่ามันดีขึ้นเราชอบนะครับครูบาอาจารย์ท่านก็บรรยายทำแบบเป็นสัมมาทิฏฐิ นะครับให้เราได้ฟังแบบสบายอกสบายใจ นะครับเรารู้สึกว่าเรารับได้บางคนเนี่ย บางคนนะครับ ฟังครูบาอาจารย์ที่ท่านอาจจะดุดัน จนเพื่อนเพื่อนหรือญาติมิตรบอกคุณฟังไปได้ยังไง คุณฟังไปได้ยังไงอาจารย์แบบนี้คุณฟังไปได้ยังไงแต่คนคนนั้นเขาบอกว่า ไม่เห็นสนใจเลยเขามองข้ามภาพลักษณ์ตัวนั้นไปหมดเขาฟังว่าอาจารย์คนนั้นสอนอะไรมากกว่า เห็นไหมครับแต่ในขณะที่อีกคนหนึ่งติดอยู่กับภาพลักษณ์ของอาจารย์ไม่สามารถก้าวข้ามไปได้ เขาอาจจะเสียโอกาสดีๆไปได้ นั่นแหละครับแต่ด้วยความที่จริตหรือด้วยความที่วิบากของเขาไม่ตรงกันมันก็เลยไม่สามารถฝ่าเข้าไปได้เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น ดังที่อาตมาบอกอยู่เสมอว่า ไม่ได้มีไว้เพื่อทุกคนอันนี้พูดจากใจจริงเลยมันแล้วไม่ต้องการเปลี่ยนใจใครด้วยเพราะมันทำไม่ได้และไม่คิดจะทำด้วย มันจึงเป็นเรื่องปัจจัตตัง ของใครของมันจริงๆนะครับเป็นปัจจัตตังเลยเป็นปัจเจกนี่แหละมันเป็นส่วนบุคคลจริงๆมันไม่ใช่หน้าที่ของอาตมาที่จะไปจัดการแต่เป็นหน้าที่ของท่านทั้งหลายที่จะต้องเลือกเอาเองว่าท่านจะไปทางไหนอย่างไรนะครับมันจึงไม่ใช่การที่จะไปบอกไปโน้มน้าวให้คนมาเชื่อมาฟังตามเพราะมันมีเขาจะต้องมีในสังคมมันจะต้องมีคนที่ไม่เห็นด้วยแบบ1,000,000%หัวชนฝาอย่างแน่นอนอันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของเขาเช่นเดียวกันก็เหมือนคนที่หนึ่งเนี่ยครับเขาก็มีสิทธิ์ที่จะคิดแบบนี้มันเป็นเรื่องของเขานะครับส่วนในคนที่สองนะครับถ้าเขาคิดอย่างนี้จะไปจัดการกับคนที่หนึ่ง เขากำลังคิดผิดนะครับบอกไว้ด้วยคุณกำลังคิดผิดนะครับคนที่สองคุณจะต้องมาเป็นคนที่สามให้ได้ไม่ใช่ไปเที่ยวไปทะเลาะกับใครไปทั่วแล้วก็บอกว่าทุกอย่างมันเป็นสมมุติมันเป็นสมมุติมันไม่มีอะไรไม่ได้นะครับเพราะที่คุณกำลังพูดอยู่มันก็เป็นสมมุติเหมือนกันคุณจะเอาไปอ้างแบบนั้นไม่ได้ เข้าใจไหมครับ เพราะฉะนั้นคุณยังไม่จบนะครับคุณอยู่ตรงนี้ไม่ใช่แบบทุกอย่างเป็นสมมุติมันไม่มีอะไรเห็นไหมเนี่ยเสียงมันบอกเสียงในหัวเรามันบอกนะเนี่ยไอ้นั่นคืออะไรไอ้นี่คืออะไรทุกอย่างเป็นสมมุติหมดเลยแต่จิตเป็นธาตุรู้นะ แล้วมันไม่สมมุติเหรอมันไม่เป็นความคิดปรุงแต่งเหรอ จิตเป็นธาตุใสบริสุทธิ์ต้นกำเนิดอะไรนั่นน่ะถูกไหมครับ พิจารณาดูเอากันแล้วกันครับท่านผู้เจริญทั้งหลาย อ่ะโอเคนะครับสำหรับวันนี้เอาล่ำลากันไปแล้วนี่หว่านี่รู้สึกล่ำลากันอีกรอบแล้วโอเคไม่เป็นไร โอเคไม่เป็นไรไปจริงแล้วอ๋ออีกนิดนึงก่อนนั้นนะครับก็ขอให้ท่านทั้งหลาย มี ความสุขสนุกสนานกับการศึกษา และก็ค้นพบ แนวทางที่ชัดเจน จนถึงที่สุดแห่งธรรมได้ด้วยตัวท่านเองเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนทุกๆท่านทั้งครูบาอาจารย์และทั้งลูกศิษย์นะครับขอเจริญในธรรมทุกคนทุกท่านครับสาธุครับสาธุ